ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือซุปปาเตอร์สแควร์นะครับ ก็เป็นจัตุรัสใจกลางเมืองนะครับถ้าก็ด้านหลังผมนี่คือท่านเจงกิสข่านนะฮะผู้กล้าผู้รวบรวมแคว้นต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะฮะที่ สร้างประเทศมองโกเลียเราขึ้นมาเลยนะครับ แล้วด้านหลังตรงนี้ครับจัตุรัสตรงนี้เนี่ยคือจัตุรัสซุปปาเตอร์สแควร์นะครับ ก็คำว่าซุปปาเตอร์สแควร์เนี่ยก็มาจากท่านนี้แหละครับ ท่านนี้คือท่านซุปปาเตอร์นะครับ คือเป็นทหารเหมือนคล้ายๆกับเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ผู้ สร้างชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นนักรบที่สู้กับทางประเทศจีนนะครับ แล้วก็บริเวณตรงจัตุรัสซุปปาเตอร์สแควร์เนี่ยก็จะรายล้อมด้วยสถานที่ราชการต่างๆของมองโกเลียนะครับ เพื่อนคนไหนที่มาที่ อูลานบาตอร์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจัตุรัสที่น่ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศฮะ เป็นศูนย์กลางใจกลางเมืองใน อูลานบาตอร์เลยนะครับ คือ ซี ยู แบบนี้นะครับ ทั่วมองโกเลียนะฮะ ก็เหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น บ้านเราแหละครับ เป็น modern minimart นะครับ เข้าไปดูด้านในกัน ครับ โอ้มีที่นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีเครื่องกดกาแฟสด แล้วก็ ขายของทั่วไปเหมือนบ้านเราครับมาที่นี่ดีมากฮะ มีห้องน้ำบริการด้วย มาถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ ด้านหลังผมนี่นะครับคืออนุสาวรีย์ของท่านเจงกิสข่านทรงม้านะครับ ก็ มีความสูงเนี่ยประมาณ สี่สิบ เมตรนะฮะทำจากสแตนเลสจริงๆเลยนะครับ คืออนุสาวรีย์ตรงนี้เนี่ยห่างจากที่เมืองอูลานบาตอร์มาประมาณห้าสิบกว่าถึงหกสิบกิโลนะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงหัวม้าตรงนู้นไหมฮะตรงหัวม้านั่นน่ะ เราสามารถที่จะ ออกมาเอ่อสามารถที่ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ออกมาด้านนอกดูวิวแบบพาโนรามาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่มองโกเลียนะครับ คือมาที่มองโกเลียแล้วเนี่ยบุคคลที่สำคัญของประเทศมองโกเลียก็คือนี่ฮะท่านเจงกิสข่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในอนุสาวรีย์นะฮะของท่านเจงกิสข่านแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเมืองไปดูวิวสวยๆของเมืองกับนู่น ทุ่งหญ้าแล้วก็ภูเขานะฮะอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะฮะ นี้เสีย ค่าเข้านะครับ ผู้ใหญ่คนละ สองหมื่นนะครับ เราเข้ามาบริเวณด้านในอาคารนะครับ บริเวณด้านในอาคารเนี่ยเราเสียค่าเข้าคนละ สองหมื่น นะคะ เข้ามาถึงก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะนี่จะมีรองเท้าบูทขนาดใหญ่ แล้วก็นี่ก็จะเป็น รูปนะครับของ ทหารนะครับ แล้วก็ท่านเจงกิสข่านแล้วก็ครอบครัวนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในด้านในนะฮะบริเวณด้านในเนี่ยก็เพื่อนคนไหนที่อยากซื้อ souvenir นะฮะหรือของฝากเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะซื้อได้นะฮะเขาก็จะมี สองร้านด้วยกันนะฮะมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบๆนะฮะผมพาเพื่อนๆเดินดูก่อน แล้วก็จะมี coffee shop ด้วยนะครับเป็น coffee shop นะฮะมีร้านกาแฟให้เรา นั่งดื่มนะฮะกับบรรยากาศนะฮะมองวิวด้านนอกภูเขานะครับ แล้วก็ทุ่งหญ้านะครับ ร้าน souvenir shop นะครับ ก็ จะขาย เกี่ยวกับพวกรูปปั้นนะฮะแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะเป็นโมเดลของท่านเจงกิสข่านนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเสื้อผ้าแคชเมียร์นะครับ พวก magnet กระเป๋านะฮะ พวงกุญแจนะครับเป็นคนไหนที่มาที่มองโกเลียนะครับอของเนี่ยที่มีคุณภาพแล้วก็มีชื่อเสียงของมองโกเลียก็นี่นะฮะเป็นผ้าแคชเมียร์นะครับ ผ้าตัวนี้เนี่ยก็เวลาจะ แบบคลุมร่างกายในช่วงฤดูหนาวนี้ก็จะอุ่นมากนะครับ แต่นี่ไม่น่าจะเหมาะกับคนไทยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไปประเทศหนาวเมืองหนาวนี่อันนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ นี่ก็เป็นพวกพวงกุญแจนะครับ อันนี้ผ้าผ้าพันคอนะครับ
ไว้แขวนนี่ไง
แจกอะไร
เสื้อไง
เสื้อเหรอ
ก็เย็บไงคือแก
นี่จะเป็นพวกโมเดลนะฮะ โมเดลนี่ก็ ราคาตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆครับเราก็เดินขึ้นมาบนหัวม้าแล้วนะฮะตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็แป๊บเดียวฮะขึ้นมาแค่ชั้นสาม โอ้โห วิวสวยมาก วิวสวยมากนะนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปท่านเจงกิสข่านนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นวิวแบบ พาโนรามามากนะฮะเราเห็นวิวแบบ ภูเขา กับทุ่งหญ้าฮะแต่ช่วงนี้เป็นช่วง winter นะก็จะไม่เป็นสีเขียวนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ทางทิศนี้เนี่ยนะครับคือทางทิศตะวันออกนะครับคือท่านเจงกิสข่านทรงม้าเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือทิศบ้านเกิดของท่านเจงกิสข่านนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ของมองโกเลียนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะครับที่ชั้นสามเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นวิวพาโนรามาได้นะครับและด้านหลังผมนี่นะก็คือผู้ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้นะฮะก็คือท่านเจงกิสข่านนะครับคือท่านเจงกิสข่านเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งมากๆนะฮะแล้วก็เป็นแม่ทัพ เป็น กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของมองโกเลียจริงๆนะฮะคือในยุคสมัยก่อนที่ท่านเจงกิสข่านออกรบเนี่ยท่านก็แบบยึดเมืองไปเรื่อยๆนะทั้งประเทศจีนทั้งรัสเซียจนไปถึงแบบถึงยุโรปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในแต่ละเมืองที่ท่านไปเนี่ยท่านก็มีความเมตตานะ ก็ได้ถามเจ้าเมืองต่างๆกันว่าเจ้าจะยอมสวามิภักดิ์กับข้าหรือเปล่าถ้าถ้าเจ้ายอมสภาสวามิภักดิ์กับข้าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ถ้าคนไหนนะไม่สวามิภักดิ์หรือขัดขืนต่อสู้นะฮะท่านเจงกิสข่านก็จะอืมฆ่าเรียบเลยนะครับ คือเท่าที่ผมดูในประวัติศาสตร์มานะครับหรือศึกษาข้อมูลมาเนี่ยท่านเจงกิสข่านเนี่ยฆ่าคนไปเป็นแบบ เป็นสิบล้านคนเลยนะจะ สามสี่สิบ ล้านก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ถือว่าเป็นนักรบเนี่ยผู้เกรียงไกรแล้วก็มีความสามารถมากๆนะครับลืมบอกเพื่อนๆไปนะฮะว่าวัสดุที่ทำท่านเจงกิสข่านกับม้าเนี่ยทำจากสแตนเลส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆนะฮะมีความสูงกว่าสี่สิบเมตรเลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วท่านเห็นเพื่อนเห็นไหมว่าท่านเจงกิสข่านมองไปข้างหน้านะฮะมองไปข้างหน้าคือทิศเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะครับคือเป็นทิศของ บ้านเกิดของท่านเจงกิสข่านนะครับ เขาสร้างอนุสาวรีย์ตรงนี้มาเนี่ยก็ไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ แล้วก็ให้คนมองโกเลียเนี่ยได้มีความทรงจำนะครับกับท่านเจงกิสข่านนะว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ที่ก่อตั้งประเทศมองโกเลียขึ้นมานะครับ ก็ เท่านี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยดูบรรยากาศโดยรอบๆนะฮะของ วิวตรงที่ผมเห็นเนี่ยบอกได้เลยเพื่อนว่าสวยบรรยากาศดีมากนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนคนไหนมาที่อูลานบาตอร์นะฮะก็อีกจุดหนึ่งนะฮะมันก็ไม่ไกลนะก็ขับรถออกมานอกเมืองประมาณสักหกสิบกิโลนะฮะประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงนิดๆเราก็จะมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ เออแบบเขาเรียกว่า พักผ่อนสายตานะก็หลุดออกจากนอกเมืองมาก็หนีความวุ่นวายรถติดมานะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะน่าจะเป็น one day trip ก็ได้นะครับ พวกเรานั่งรถออกจากเมืองอูลานบาตอร์มานะฮะ หกสิบหก กิโลนะ ใช้เวลาระยะเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีฮะ ก็มาถึง อุทยานแห่งชาติ คอกีเทเรนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยก็คือหินเต่าขนาดยักษ์นะฮะ ที่มีความสูงกว่า ยี่สิบหก เมตรนะครับ คือหินเต่าเนี่ยเป็นหินขนาดใหญ่ที่ มีรูปร่างที่คล้ายเต่าเนื่องจากมีทั้ง กระแสลมกระแสน้ำนะฮะทำให้กัดเซาะทำให้หินเนี่ยเป็นทรงคล้ายๆรูปเต่านะฮะแล้วก็ในตำราความเชื่อในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ากษัตริย์ของมองโกเลียเนี่ยนะตอนสู้รบเนี่ยมีสงครามนะฮะก็ฝังสมบัติเนี่ยไว้ที่ใต้เต่าแห่งนี้แหละครับดังนั้นเนี่ยคนมองโกเลียเขาก็จะนับถือเต่าห้ามีความเชื่อว่าเป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ตอนนี้บรรยากาศแบบโดยรอบในอุทยานก็ค่อนข้างสวยงามมากนะฮะแล้วก็บริเวณพื้นที่แถวนี้เนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งมองโกเลียเลยนะครับสวยงามมากครับ ขอบคุณเลสเซมากๆนะครับ ที่พาพวกเราเที่ยวตั้งแต่เหนือลงมาถึงภาคกลางนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้อง bye bye อูลานบาตอร์แล้วนะครับ มองโกเลียก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับเลสเซ I'm say thank you for you
Mm-hmm.
thank you so much ขอบคุณครับ
Thank you for being a patient client.
Yes, hope to see you.
Hope to see you soon.
Yes. โอเคเรามา
In Mongolia.
In Thailand
<laughs> Thailand.
นะ not Mongolia เอามาเรา
Yeah. <laughs>
bye bye หน่อยเร็ว bye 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 bye.
Bye, guys. Bye.